ครับก็ในกรณีครับที่แพทย์ผู้ดูแลรักษาโรคมะเร็งนะครับวางแผนที่จะรักษาโรคมะเร็งด้วยการให้ยามุ่งเป้าแล้วนะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับว่าเราจะมีวิธีการติดตามผลการรักษาแล้วก็ดูแลเรื่องของผลข้างเคียงอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ทบทวนอีกรอบนึงนะครับว่าเรามีเป้าหมายอย่างไรนะครับในการให้ยาในการรักษาโรคมะเร็ง ก็เป้าหมายในการรักษาเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามระยะของโรคมะเร็งนะครับ สำหรับมะเร็งระยะต้นนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยปัจจุบันคือรักษาให้หายขาดนะครับซึ่งการรักษาให้หายขาดเนี่ยก็การรักษาหลักเนี่ยคือการผ่าตัดครับ สำหรับการให้ยาเนี่ยจะเป็นการรักษาเสริมเพิ่มเติมไปจากการผ่าตัดครับโดยเรามักจะให้ยาในผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในการจะกลับมาเป็นซ้ำนะครับแล้วการให้ยาเนี่ยก็สามารถเพิ่มโอกาสการหายขาดได้แล้วก็ลดโอกาสการกลับเป็นซ้ำของโรคครับ ส่วนถ้าเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายนะครับในปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ยยังไม่ถึงขั้นหายขาดนะครับ แต่ว่ายาที่ให้เนี่ยก็ยังมีประโยชน์อย่างมากนะครับคือยาเนี่ยสามารถช่วยในการควบคุมโรคมะเร็งที่กระจายอยู่หลายตำแหน่งในร่างกายได้แล้วก็ลดอาการที่เกิดจากตัวโรคมะเร็งได้ครับ สำหรับมะเร็งในระยะแพร่กระจายครับการให้ยาเนี่ยจะเป็นการรักษาหลักครับ ทีนี้ถ้าเราให้ยานะเราจะให้จังหวะไหนของการรักษาได้บ้างถ้าเป็นมะเร็งระยะต้นนะครับซึ่งเป็นการรักษาเสริมเนี่ยเราจะผ่าตัดก่อนก็ได้แล้วค่อยให้ยาตามหลัง หรือในกรณีที่ก้อนมีขนาดใหญ่ครับเราจะให้ยาก่อนนะครับเพื่อให้ก้อนเนี่ยมีขนาดเล็กลงทำให้บริเวณของการผ่าตัดเนี่ยอาจจะเล็กลงได้ด้วยครับ แต่ถ้ากรณีเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายครับการให้ยาเนี่ยจะเป็นการรักษาหลักเลยนะครับเราจะให้ยาตั้งแต่เริ่มแรกของการรักษา ทีนี้ก็สิ่งสำคัญก็คงเป็นดูว่าเราจะต้องให้ยานานขนาดไหนใช่ไหมครับ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันนะครับว่าในมะเร็งระยะต้นกับมะเร็งระยะแพร่กระจายเนี่ยก็จะให้ยาไม่เหมือนกัน สำหรับในมะเร็งระยะต้นครับเวลาเราให้ยาเนี่ยเราจะให้ยาในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับคือเราให้เป็นการรักษาเสริมแล้วก็ให้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งและเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเราก็หยุดให้ยานะครับ ทีนี้ในแต่ละโรคมะเร็งเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับว่าเราจะให้นานขนาดไหนซึ่งคุณหมอที่ดูแลก็มักจะอ้างอิงตามงานวิจัยนะครับว่าการให้ยาในโรคนั้นให้นานเท่าไหร่ถึงจะได้ประโยชน์เราก็จะอ้างอิงไปตามงานวิจัยที่ ตีพิมพ์ออกมานะครับ ส่วนการติดตามนะครับก็ในช่วงแรกของการรักษาเนี่ยเราก็มักจะติดตามใน ช่วงที่ให้ยาหรือว่าช่วงปีแรกของการรักษาค่อนข้างจะถี่นะครับเพราะเราต้องติดตามเรื่องของผลข้างเคียงของการให้ยา แต่ว่าในช่วงที่ ให้ยาแล้วเริ่มไม่เกิดผลข้างเคียงหรือว่าให้ยาครบไปแล้วนะครับการติดตามเนี่ยก็จะห่างขึ้นตามลำดับครับ สำหรับตัวมะเร็งระยะแพร่กระจายนะครับซึ่งการให้ยาเนี่ยเป็นการรักษาหลักเวลาเราให้ยาเราจะให้ยาอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งเราจะหยุดยา2กรณีนะครับก็คือโรคนั้นดื้อต่อการรักษาก็คือยานั้นทำให้ไม่สามารถควบคุมโรคได้ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่นหรือกรณีที่เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงจากยาครับซึ่งเราเมื่อลดยาแล้วอาจจะไม่ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นเหตุให้ต้องหยุดยาได้เช่นเดียวกัน สำหรับมะเร็งระยะแพร่กระจายเนี่ยเราจะมีการติดตามที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอกว่านะครับแล้วก็มักจะมีการตรวจภาพถ่ายทางรังสีเป็นระยะนะครับเพื่อประเมินการตอบสนองของโรคครับ ทีนี้เวลาการรักษาด้วยยารักษาโรคมะเร็งเนี่ยเราไม่ได้ให้ทีเดียวไปจนจบนะครับแต่ว่าพอเราให้ยาไปเนี่ยก็จะมีการตรวจติดตามเป็นระยะระยะนะครับซึ่งประเด็นที่เราตรวจติดตามเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเด็นนะครับในการเจอคุณหมอแต่ละครั้งเนี่ยคุณหมอก็จะดูประเด็นเหล่านี้นะครับ ก็ประเด็นแรกก็คือเรื่องของอาการนะครับก็จะดูว่าอาการจากตัวโรคมะเร็งเป็นอย่างไรบ้างถ้าอาการเดิมที่เป็นจากโรคมะเร็งเนี่ยดีขึ้นก็แปลว่า น่าจะตอบสนองต่อการรักษาครับ อาการบางอย่างเราอาจจะเป็นผลข้างเคียงของยามุ่งเป้าได้ก็ได้นะครับเช่นเรื่องของท้องเสียอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือในคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ็บป่วยจากสาเหตุอื่นก็ได้นะครับซึ่งเหล่านี้ก็ต้องประเมินตอนเจอคุณหมออีกทีนะครับ การตรวจร่างกายก็มีความสำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับเรื่องตัวก้อนหรือว่า เรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังการรักษาได้ซึ่งในลักษณะบางอย่างครับเช่นตัวต่อมน้ำเหลืองหรือว่าก้อนมะเร็งเนี่ยที่อยู่ภายนอกร่างกายเนี่ยก็สามารถตรวจติดตามได้ด้วยการตรวจร่างกายนะครับ หรือกรณีผลข้างเคียงบางอย่างจากยามุ่งเป้าครับเช่นเรื่องของผื่น ก็อาจจะเกิด ตรวจเจอได้จากการตรวจร่างกายนะครับ อื่นๆที่จะดูร่วมด้วยนะครับคือเรื่องของผลเลือดเช่นปริมาณเม็ดเลือดการทำงานของตับของไตค่าบ่งชี้มะเร็งเนี่ยก็สามารถช่วยประกอบในการดูเรื่องของผลข้างเคียงแล้วก็การตอบสนองต่อการรักษาได้ครับ แล้วก็สุดท้ายก็สิ่งที่สำคัญมากในโรคมะเร็งระยะแพร่กระจายคือการตรวจภาพถ่ายทางรังสีนะครับในบางครั้งเนี่ยโรคมะเร็งแพร่กระจายเนี่ย เราอาจจะตรวจไม่พบจากภายนอกนะครับแต่จะมีโรคที่อยู่ภายในร่างกายนะครับซึ่งเราจะตรวจร่างกายอย่างเดียวเนี่ยเราก็อาจจะไม่เห็นครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร การถ่ายภาพทางรังสีนะครับโดยเฉพาะภาพถ่าย3มิติเช่น CT สแกนหรือ MRI เนี่ยจะทำให้เราประเมินการตอบสนองของโรคได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็การติดตามในแต่ละคนที่มีโรคแตกต่างกันเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันได้นะครับ ทีนี้เพื่อได้ให้เห็นภาพนะครับว่าเราให้ยาแล้วก็มีการติดตามการรักษาอย่างไรบ้างนะครับผมจะขอยกเป็นผู้ป่วยตัวอย่างทั้งหมด2รายนะครับโดยเป็นตัวอย่างที่ มีเค้าโครงมาจากผู้ป่วยจริงนะครับ ก็มาดูรายแรกกันก่อนนะครับ รายแรกนะครับเป็นผู้หญิงที่คลำได้ก้อนที่หน้าอกนะครับแล้วก็มาตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยคลำได้ก้อนที่เต้านมด้านขวานะครับ แล้วพอคลำได้ก้อนผิดปกติเนี่ยก็เลยได้ไปตรวจแมมโมแกรมต่อซึ่งแมมโมแกรมก็คือภาพเอ็กซเรย์ตรงหน้าอกนะครับ ภาพที่วงสีแดงเป็นภาพแมมโมแกรมนะครับแล้วก็จะเห็นว่า เต้านมทางด้านขวาเนี่ยจะมีฝ้าที่ต่างกับด้านซ้ายใช่ไหมครับซึ่งลักษณะเนี่ยก็เป็นลักษณะที่สงสัยว่าน่าจะเป็นมะเร็ง เราเลยทำการตรวจชิ้นเนื้อแล้วก็พบว่ามีเซลล์มะเร็งนะครับ ทำการตรวจเพิ่มเติมครับตรวจผลเลือดหรือภาพถ่ายรังสีเนี่ยก็ไม่พบความผิดปกติอื่นๆนะครับก็เลยได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งเต้านมระยะต้นครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่อาจารย์ชนบกล่าวไปนะเราไม่ได้จบอยู่แค่ว่าเป็นมะเร็งเต้านมเฉยๆนะครับเราต้องแบ่งชนิดต่อ ซึ่งชิ้นนี้ที่เนื้อที่ได้นะครับก็จะส่งไปหาพยาธิแพทย์นะครับพยาธิแพทย์นั้นก็จะช่วยคุณหมอโรคมะเร็งนะครับในการดูว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นชนิดไหนและควรจะต้องได้ยารักษาอะไร ปัจจุบันตัวมะเร็งเต้านมครับแล้วก็พอได้ชิ้นเนื้อมาเนี่ยเราก็จะย้อมสีต่อย้อมสีออกมาเป็น3ชนิดนะครับอย่างที่หัวข้อสักครู่อาจจะพูดถึงไปแล้วนะครับก็คือมีชนิดตัวรับฮอร์โมนตัวรับ HER2 แล้วก็ไม่มีตัวรับอะไรเลยนะครับซึ่งแต่ละชนิดเนี่ย ก็มีการรักษาที่แตกต่างกันครับ สำหรับในผู้ป่วยตัวอย่างนี้นะครับเขาตรวจพบว่ามีตัวรับ HER2 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการรักษานะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีการรักษาต่างกัน ก็เราจะรักษาให้ตรงกับชนิดที่เป็นนะครับ เช่นมีตัวรับฮอร์โมนเนี่ยก็จะให้ยาต้านฮอร์โมน ไม่มีตัวรับอะไรเลยก็เป็นยาเคมีบำบัดนะครับ แต่ถ้ามีตัวรับ HER2 เนี่ยเราก็จะให้ยาต้าน HER2 ซึ่งเป็นยามุ่งเป้าตัวหนึ่งนะครับ ร่วมกับยาเคมีบำบัดครับ การรักษาให้ตรงกับชนิด กับโรคที่ผู้ป่วยเป็นเนี่ยผลการรักษาก็จะดีที่สุดนะครับ ครับทีนี้ก็วินิจฉัยขั้นสุดท้ายนะครับหลังจากตรวจทั้งหมดเนี่ยก็เลยเป็นมะเร็งเต้านมระยะต้นชนิด HER2 นะครับแล้วก็มีความผิดปกติอย่างที่กล่าวไป ก็ทีมแพทย์ที่ดูแลเนี่ยก็เห็นว่าก้อนมีขนาดใหญ่ก็เลยวางแผนว่าจะให้ยาเคมีบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้าก่อน แล้วพอก้อนขนาดเล็กลงค่อยไปทำการผ่าตัดนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์นิชาพูดไปนะครับเราให้ยามุ่งเป้าของยาต้าน HER2 กับยาเคมีบำบัดครับปัจจุบันเรามักจะให้เป็นยารูปแบบฉีดนะครับให้เหมือนน้ำเกลือครับจะเปิดเส้นที่มือหรือเส้นที่แขนแล้วก็ให้แบบทางน้ำเกลือปกติให้แบบผู้ป่วยนอกได้นะครับไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ให้3อาทิตย์ต่อ1ครั้งครับ ก็หลังให้ยานะครับก็จะมีการตรวจติดตามเป็นระยะระยะทุก3สัปดาห์ก่อนจะให้ยาก็เจอคุณหมอทุกครั้งก็จะดู ประเด็นต่างๆดังนี้นะครับก็ดูอาการก่อนก็คือตอนแรกเขามีอาการ มีก้อนใช่ไหมครับแล้วก็มีอาการปวดหลังให้ยาไประยะหนึ่งเนี่ยก็พบว่าก้อนที่เต้านมขวาเล็กลงปวดลดลงสิ่งนี้ก็บอกว่าน่าจะตอบสนองต่อการรักษา แต่ช่วงติดตามเนี่ยอาจจะมีอาการอ่อนเพลียหรือเบื่ออาหารได้บ้างหรือผมร่วงซึ่งอันนี้เป็นผลจากตัวยาเคมีบำบัดนะครับไม่ได้เป็นผลจากตัวโรคมะเร็ง ก็อาการเหล่านี้ก็สามารถป้องกันหรือลดได้นะครับด้วยการทานอาหารเพียงพอหรือพักผ่อนให้เพียงพอ เราก็ในประเด็นเรื่องตรวจร่างกายครับเราก็สามารถตรวจการตอบสนองได้ด้วยการคลำก้อนที่เต้านมนะครับพอก้อนเล็กลงเนี่ยก็บอกได้ว่าน่าจะตอบสนองต่อการรักษาครับ แล้วก็สิ่งที่ยืนยันว่าก้อนมีขนาดเล็กลงนะครับคือภาพถ่ายแมมโมแกรมนะครับจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยคือภาพก่อนรักษาภาพทางด้านล่างเนี่ยคือให้ยาไปทั้งหมด8ครั้งนะครับจะเห็นว่าเต้านมขวากับซ้ายเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับก็คือก้อนเนี่ยเล็กลงมากๆเลยครับ ก็คือเป็นการตอบสนองที่ดีต่อการรักษานะครับ ทีนี้ให้ยาครบทั้งหมดไปแล้ว8ครั้งนะครับก็ ทีนี้ก็จะส่งต่อไปที่คุณหมอแผนกศัลยกรรมเพื่อพิจารณาเรื่องการผ่าตัดเนื่องจากก้อนเนี่ยขนาดเล็กลงมากนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องผ่าเอาไม่ต้องผ่าตัดเต้านมออกหมดก็เลยผ่าตัดแบบที่เรียกว่าสงวนเต้านมได้นะครับ ซึ่งหลังผ่าตัดแล้วนะครับก็ชิ้นเนื้อเนี่ยก็ส่งไปหาพยาธิแพทย์ต่ออีกทีหนึ่งเพื่อจะดูว่าการผ่าตัดนั้นเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับ สำหรับผู้ป่วยรายนี้ครับก็ผ่าตัดก้อนออกได้หมดแล้วก็มีการตอบสนองที่ดีนะครับต่อยาเคมีบำบัดแล้วก็ยามุ่งเป้า ปกติแล้วหลังให้ยานะครับก็มักจะ ฟื้นตัวได้ดีใน หลังผ่าตัดด้วยนะครับก็จะฟื้นตัวสัก 3-4 สัปดาห์ก็อาการก็จะค่อยๆดีขึ้น แผลผ่าตัดก็ใช้เวลาประมาณเกือบ 3-4 สัปดาห์ก็จะหายเป็นปกติ ผลเลือดก็สามารถฟื้นขึ้นได้นะครับเพราะว่าผลจากยาเนี่ยก็มักจะอยู่แค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปว่าถ้าเป็นมะเร็งเต้านมระยะต้นเนี่ยเราก็ให้ยา จนครบเวลาที่กำหนดนะครับซึ่งสำหรับตัวยาต้าน HER2 เนี่ย เวลาที่ครบที่กำหนดก็คือ1ปีนะครับหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้มายาให้ คุณหมอที่ดูแลเนี่ยก็จะให้ยาต้าน HER2 ต่อจนครบ1ปี แล้วก็เนื่องจากตอนแรกก้อนอาจจะมีขนาดใหญ่เล็กน้อยนะครับก็เลยวางแผนที่จะให้การรักษาเสริมด้วยการฉายแสงด้วย ก็นี้ก็เป็นการรักษาที่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งผ่าตัดเคมีบำบัดยามุ่งเป้า แล้วก็การผ่าตัดกับการฉายแสง โดยทั่วไปถ้าให้เคมีบำบัดนะครับ ผมก็มักจะเริ่มขึ้นใน 1 เดือนนะครับ แล้วก็ พอหยุดยาแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นกลับมาเป็นปกตินะครับ ก็ในการติดตามนะครับ ก็มักจะมีการตรวจติดตามเรื่องอาการตรวจ ถามอาการ มีการตรวจร่างกาย แล้วก็มีการตรวจแมมโมแกรมนะครับ ปีละ 1 ครั้ง เพื่อเป็นการ เฝ้าระวังว่ามะเร็งสงบดีหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นผู้ป่วยตัวอย่างรายที่ 2 นะครับ ก็ แต่ผู้ป่วยรายที่ 2 เข้ามาด้วยเรื่องไอกับหายใจเหนื่อยนะครับ แล้วก็มาโรงพยาบาลเนี่ยก็พบว่า เสียงหายใจเบาลงนะครับ แล้วก็ทำการตรวจเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าในเอ็กซเรย์มีฝ้าที่ปอดทางด้านขวานะครับ ก็มีทั้งลักษณะที่คล้ายก้อน แล้วก็มีฝ้าที่ปอดทางด้านขวา ลักษณะนี้ทำให้แพทย์ที่ดูแลนะสงสัยว่าอาจจะมีตัวโรคมะเร็ง แล้วก็อาจจะมีน้ำที่เกิดจากตัวโรคมะเร็งด้วยนะครับ แล้วพอทำการตรวจเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่ามีชิ้นเนื้อที่เข้ากันได้กับโรคมะเร็งจริงๆนะครับ ทั้งที่ปอดแล้วก็น้ำในเยื่อหุ้มปอด ก็เลยได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งปอดระยะแพร่กระจายนะครับ เช่นเดียวกับตัวมะเร็งเต้านมนะครับ ปัจจุบันเราไม่จบอยู่ที่แค่ว่าเป็นมะเร็งปอด แต่เราจะต้องเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจเพิ่มเติมนะครับ เพื่อดูว่าคนไข้เนี่ยเหมาะจะได้การรักษาด้วยยาอะไรครับ เช่นเดียวกันครับ ก็ได้ชิ้นเนื้อนะก็ส่งไปหาทีมอาจารย์ชนมนะครับ ดูเพื่อแบ่งชนิดเซลล์อีกที ปัจจุบันก็แบ่งเซลล์ ตามลักษณะหน้าตาครับ เสร็จแล้วพอแบ่งชนิดเสร็จเราก็มาดูต่อนะครับว่า มะเร็งที่ผู้ป่วยเป็นครับ มีตัวรับต่อยามุ่งเป้าหรือเปล่า ปัจจุบันเนี่ยตัวรับมีถึงเกือบ 10 ตัวเลยนะครับ แต่ชนิดที่เราเจอบ่อยที่สุดในประเทศไทยคือชนิดที่ชื่อว่า EGFR ครับ โอกาสเจออยู่ที่ประมาณ 50-60% เลยครับ ชิ้นเนื้อเนี่ยส่งที่ไหนนะครับ ในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราก็เอาชิ้นเนื้อไปส่งที่ศูนย์จุฬายีนโปรนะครับ ที่ตึกภูมิสิรินะครับ ก็พอเอาไปส่งเนี่ยก็จะได้ผล ออกมานะครับว่าตรวจพบตัวรับต่อยามุ่งเป้าหรือเปล่า ผู้ป่วยตัวอย่างรายนี้นะครับเขาก็เอาไปตรวจแล้วก็พบว่ามีตัวยีนกลายพันธุ์ของ EGFR นะครับ การมียีนกลายพันธุ์ของ EGFR เนี่ยแปลว่าคนไข้น่าจะมีโอกาสตอบสนองต่อการให้ยามุ่งเป้า EGFR นะครับ พอตรวจพบลักษณะนี้นะครับทีมแพทย์ผู้ดูแลนะครับก็เลยวางแผนที่จะให้ยามุ่งเป้า EGFR ครับแล้วก็มีการติดตามน้ำในเยื่อหุ้มปอดเนี่ยร่วมกับอายุรแพทย์โรคปอดครับ ยา มุ่งเป้า EGFR นะครับปัจจุบันเป็นยารูปแบบรับประทานแล้วก็ทานวันละ 1 ครั้งนะครับ ซึ่งผลข้างเคียงที่อาจจะพบได้บ่อยนะครับก็มีเรื่องของผื่นแล้วก็เรื่องท้องเสียโดยทั่วไปเนี่ยหลังจากให้ยาเนี่ยก็มักจะให้ยาที่เพื่อป้องกันหรือว่าลดอาการที่เกิดได้บ่อยไปด้วยเลยนะครับเช่นอาจจะให้ยาลดอาการผื่นนะครับแล้วก็ยาลดอาการท้องเสียไปด้วยเลย การติดตามนะครับก็ดูเรื่องของอาการครับอย่างเช่นผู้ป่วยรายนี้หลังจากรักษาไประยะหนึ่งครับก็พบว่าไอกับเหนื่อยลดลงสิ่งนี้ก็บอกว่าตอบสนองต่อการรักษานะครับเพราะอาการจากโรคมะเร็งที่มีอยู่เดิมเนี่ยลดลง มีตุ่มสิวขึ้นบริเวณลำตัวครับอันนี้ไม่ใช่อาการจากโรคมะเร็งครับแต่ว่าเป็นอาการจากยามุ่งเป้านะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาจะฟังว่าจะทำยังไงกับเรื่องผื่นจากยามุ่งเป้านะครับในหัวข้อถัดไปนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ยืนยันว่าการตอบสนองต่อการรักษานั้นดีขึ้นครับก็คือการทำภาพถ่ายทางรังสีนะครับ ก็ดูว่าจากภาพนะครับทั้งบนคือภาพก่อนรักษาข้างล่างคือหลังกินยามุ่งเป้า EGFR นะครับเห็นว่าฝ้าสีขาวๆที่เป็นตัวก้อนกับน้ำในปอดเนี่ยก็จางลงไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็บอกว่าตอบสนองต่อการรักษาจริงๆ เพราะฉะนั้นทีมแพทย์ก็เลยวางแผนว่าจะให้ยามุ่งเป้า EGFR ต่อนะครับ แล้วก็ติดตามตัว CT สแกนเป็นระยะระยะทุก 3 เดือน แล้วก็ปรึกษาอายุรแพทย์โรคผิวหนังเรื่องผื่นนะครับ ทีนี้ก็บทสรุปของการติดตามนะครับ ปัจจุบันเราก็ติดตามคนไข้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีหลากหลายประเด็นที่เราต้องติดตามในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นอาการตรวจร่างกาย ผลเลือดและก็ภาพถ่ายทางรังสี แต่ว่าการติดตามในแต่ละบุคคลครับจะมีความแตกต่างกันได้นะครับ ขึ้นกับชนิดของโรคมะเร็ง ระยะของโรคมะเร็ง แล้วก็การรักษาที่ได้รับครับ ก็ในหัวข้อนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ